แรงงานต่างด้าว เป็นแรงงานที่มีสัญชาติอื่นซึ่งเข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยส่วนใหญ่มักมาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบเช่น เมียนมา ลาว และกัมพูชา แรงงานเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะในงานที่คนไทยไม่นิยมทำ งานที่ต้องใช้แรงและร่างกายอย่างหนัก ค่าตอบแทนที่ต่ำกว่า จึงทำให้ผู้ประกอบการเลือกที่จะจ้างแรงงานเหล่านี้ เราจะพาไปเห็นเบื้องหลังการทำงาน ความเป็นอยู่ และการปรับตัวของเขาที่ตลาดไท จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นแหล่งค้าขายสินค้า อาหาร การเกษตรและอุตสาหกรรมที่ครบวงจรขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
สวัสดีครับ ผมชื่อเอจันครับ อายุ36ครับผมผมมาจากพม่าครับ ที่ได้เงินดีกว่า แล้วก็มีงานทุกวันครับผม
สำหรับใครบางคน การเลือกประเทศที่อยากอยู่อาจขึ้นอยู่กับความฝัน แต่สำหรับเอชาน เขาเลือกประเทศไทย เพราะมันคือที่ที่มีงานทุกวันและได้เงินดี
เพื่อนผมหาให้ เพื่อนผมมาอยู่ที่ร้านส้ม แล้วก็ ผมก็เลยถามเพื่อนมีงานทำว่าผมก็เลยถามเขาบอกว่ามีช่วยกูหน่อยหางานหน่อย ผมบอกว่าช่วยกูหน่อย เขาบอกว่าทำขายส้มเป็นไหมตอนแรกผมบอกว่าทำไม่เป็น ลองทำดูก่อน2-3 วันถ้า ชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาก็ได้ ผมก็เลยลองทำดู ยากครับผม พูดกัน คนไทยด้วยแล้วก็ผมซื้อของก็พูดยาก ไม่เข้าใจด้วย ยากครับผมเข็นรถเข็นไม่เป็นด้วยครับ แล้วก็ซ้อนหลังอะไม่เป็น 5 6 7ซ้อน5 6 7อะไม่เป็นด้วย
ในที่ที่ไม่มีใครพูดภาษาของเขาและในงานที่ไม่เคยทำ เอชานเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์ เขาต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะเขาไม่มีทางเลือก นอกจากต้องทำให้ได้
เช้ามาผมเปิดร้านตี 4แล้วก็ขายส้มต่อ ถ้าลูกพี่ลงมาก็คัดส้ม ประมาณ4 โมงเย็นก็ปิดร้านช่วงร้านครับผม
เอชานทำงานอย่างนี้วันละ 12 ชั่วโมง ตั้งแต่เช้ามืดจนเย็น
ผมก็ตอนแรกก็ไม่รู้ครับผมส้มมันมีชื่อโนนนูออันงองูยังมีอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ไม่รู้ ลูกเจ้านายมั่วเขามาบอกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เจ้านายผมก็คุยเขาบ่อยๆผมก็เลย
จัดงานก็ได้กลับถ้าปีหน้าก็ได้ก็กลับ
รู้แล้ว ส่วนเพื่อน โรงงานผมก็คุย บ่อยๆด้วยครับ ตอนนี้สนิทกันมากครับผม
ในต่างแดนที่ไม่มีใครรู้จัก การพูดคุยคือสะพานที่เอชานใช้ในการปรับตัว เขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน ทีละคำ ทีละบทสนทนา เพราะเขารู้ว่าการเข้าใจซึ่งกันและกัน เริ่มจากการกล้าคุยก่อน
ตื่นนอนแล้วก็มาทำงาน ทำทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
ตี 4ของทุกวัน ในขณะที่หลายคนยังหลับ เอชานลุกขึ้นเพื่อเริ่มวันใหม่ที่เหมือนเดิมมาตลอด 7 ปี เขาเปิดร้าน จัดของ คัดส้ม และขายจนถึงเย็น ทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่มีวันพัก ไม่มีการบ่น เพราะเขารู้ว่าทุกหยาดเหงื่อคือความสุขในอนาคตของลูกชายและครอบครัวที่รออยู่ด้านหลัง
ผมเลิกงานไปซื้อของแล้วก็ทำกับข้าว ที่บ้านเสร็จก็อาบน้ำเสร็จนอนครับผม พอใช้อยู่ครับผมแล้วก็ส่งให้ด้วยที่บ้าน
วันละ 370 บาท แลกกับการทำงาน 12 ชั่วโมงในแต่ละวัน ต้องแบ่งไปจ่ายค่าห้องเดือนละ 3,700 บาท ส่งกลับไปให้ลูกทุกเดือน และที่เหลือก็แค่พอประทังชีวิตในแต่ละวัน ไม่มีของฟุ่มเฟือย ไม่มีความสุขส่วนตัว ไม่มีแม้แต่เวลาให้ตัวเอง
ลูกชายมันคิดถึงครับผมโทรหาทุกวันครับ ครอบครัวมันอยู่ดีกินดีมีความสุขครับผม
ความฝันของเอชานไม่ยิ่งใหญ่ แค่ครอบครัวอยู่ดีกินดี มีความสุข ก็เพียงพอแล้ว